สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เห็นเราแต่งตัวหวานหวานมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินแบบกันนะคะ ที่งาน Food Fin in Love ค่ะ ไปชมกิจกรรมกันเลย
มาเดินช้อปปิ้งค่ะภายในงานของเรากับ Food Fin in Love สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะบอกกิจกรรมภายในงานของเราก่อนจังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะ มาจัดจำหน่ายมากกว่า สี่สิบ ร้านค้านะคะ และแน่นอนวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษกันทั้งนั้นเลย และที่สำคัญค่ะอย่างที่บอกเลยว่าเราจะมีกิจกรรมสุดแสนพิเศษค่ะ ให้กับลูกค้ามาติดตามกันว่าจะเป็นช่วงไหน แล้วก็ยังมีเนี่ยสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าภายในงานของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารก็ดี หรือว่าของให้กับลูกค้านั่นเองค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงกิจกรรมสุดแสนพิเศษเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาแจกให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นเลย
ได้เวลาแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวตั้งแถวเพื่อที่จะขึ้นไปเดินแบบนะคะ โชว์ชุดสวยๆกันในงาน Food Fin in Love นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ให้น้องฮานะมาเดินแบบคนเดียวนะคะ เราก็มาลุ้นกันว่าน้องฮาชิ อายุสามขวบของเราเนี่ยวันนี้เขาจะเดินแบบได้ไหมนะคะ แล้วก็ แอบมีความแบบ ชื่นชมนะคะ พี่ฮานะนี่เขาดูแลน้องดีมากเลย จูงมือแบบไม่ปล่อยเลยนะคะ เขาก็เตรียมตั้งแถวกันแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมในวันนี้กันนะคะ ว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเขาจะมาโชว์การเดินแบบได้สวยงามขนาดไหนนะคะ สักครู่ค่ะ
รวมนะคะร้านอาหารหลากหลายมากๆนะคะที่เป็นร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยนะคะภายในจังหวัดพิษณุโลกและยังมีจังหวัดข้างเคียงที่ได้มาร่วมกับงานของเราด้วยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มนะคะอย่างที่บอกภายในงานของเราก็จะมี
เอาตรงๆงานนี้ก็แอบลุ้นเหมือนกันนะคะ ว่าสิ่งที่เราบอกลูกไปเนี่ยว่าฮาชิเดี๋ยวต้องไปเดินแบบกับพี่ฮานะนะคะ ก็คุยกันมาได้สัก สามสี่ วันนะ ว่าเขาจะทำอย่างที่เราบอกไหมนะคะ หรือว่าจะปฏิเสธเออไม่อยากทำแบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายเขาก็ทำนะคะ ดีใจจัง
โอเคสำหรับในช่วงนี้ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงนะกิจกรรมสุดแสนพิเศษ
ตามด้วยน้องฮาชิและน้องฮานะค่ะ เด็กหญิงปุญญาดา โพธิอภิยาน วิ วิสุทธ์น้องฮานาอายุ หก ปีค่ะ และเด็กชายพลพัฒน์โพธิอภิยานวิสุทธ์น้องฮาชิอายุ สาม ขวบค่ะ มาเป็นแพ็คคู่นะคะ พี่น้อง สีชุดสดใสมากเลยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ
เย่ๆดีใจจังเลยนะคะ สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับการเดินแบบของน้องฮานะแล้วก็น้องฮาชินะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศในงานกันนะคะ ให้น้องฮาชิถ่ายรูปเดียวกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บภาพหมู่กันค่ะ ไปกันเลย กิจกรรมในงานนะคะ มีการร้องเพลงด้วยนะคะ จากพี่ก้านตองกับพี่แตงกวานะคะ จนคุณลุงกับคุณป้าเขาจูงมือกันลุกขึ้นมาเต้นลีลากันเลยไปชมค่ะ
บทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็กไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลัง เสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาที่คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรเหมือนจะอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน ชีวิต
รอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเดินปิดงานด้วยการเดิน finale กันนะคะ รอบนี้เดี๋ยวคุณแม่ให้พี่ฮานะโชว์เดี่ยว แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องฮาชิเนี่ยจะเดินคนเดียวได้ไหมคะ หรือว่าจะเขินจนไม่เดินเลยนะคะ แล้วรอชมแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
ต่อไปค่ะ น้องฮานะค่ะ ส้นสูงต้องยอมใจนางจริงๆค่ะ สุดยอดนี่ ชุดสีฟ้า กับดอกทานตะวัน ต่อไปน้องน้ำใสค่ะ ชอบกระโปรงนางมากนี่ ค่ะ เอาหนึ่งสองสามโพสท่าค่ะ เอ๊ะหาพี่พี่อยู่ไหนนะหาพี่เจอไหมนะ
ไปหาพี่เลยไปหาพี่
ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยได้ไหมคะ และสุดท้ายของชมรมสองแควจูเนียร์น้องไมมินค่ะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้ชมรมสองแควจูเนียร์จัดเต็มมากๆ ชุดแต่ละแต่ละนางนี่สุดยอดเลยนะคะ อ๋อ
จบกิจกรรมเรียบร้อยนะคะสำหรับการเดินแบบ Food Fin in Love นะคะ วันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศกับเด็กๆทุกคนกันในงานนี้หน่อยค่ะ ลุ้นกันแทบแย่นะคะ แต่สุดท้ายน้องฮาชิก็เดินผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อาจจะงงๆเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีเขินๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ถือว่า เรียบร้อยมากๆเลยนะคะ งานนี้ก่อนจะกลับบ้านนะคะ พี่ฮานะก็แจกสติกเกอร์รูปหัวใจนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ แจกสติกเกอร์ให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ ก่อนจะกลับบ้านค่ะ
อ่าอีกสามชุดค่ะ โอเคอ่ะโอเคอ่ะ
แจกสติกเกอร์
ใครที่อยากจะทานแซนด์วิชเวียดนามไปได้เลยนะที่ร้านบันหมี่ตอนนี้ยังมีอยู่นะกับสินค้านาทีทองโอเคต่อเลย ยำยายนุ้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 ย นี่เลยยำยายนุ้ยของเราเนี่ยวันนี้ให้โปรโมชั่นนาทีทองค่ะยำวุ้นเส้นหมูสับหมึกกรอบปกติเจ็ดสิบบาท เหลือ
พี่พี่มีตังค์พี่มีตังค์ให้ยัง
สี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ เหลือสี่สิบบาทให้จำนวนห้ากล่องเท่านั้น ห้ากล่องเท่านั้นนะ เออวันนี้ลดทันทีสามสิบบาทนะไปสั่งได้เลยสั่งว่าเอาเมนูนาทีทองก็ได้
ฮาชิฮาชิให้ฮาชิฮาชิมาแล้ว
รีบเลยรีบเลยให้ห้ากล่องเท่านั้นค่ะห้ากล่องเท่านั้น เหลือเท่าไหร่แล้วสี่
อะไรนะ
เหลือสี่แล้วเหรออุ้ยเร็วจังเลย
ไหนอะเพื่อนอะ
รีบเร็วรีบเร็วรีบเร็ว
น้องอาชิหันไปเจอเพื่อนเล่นนะคะ ครั้งที่แล้วงานง่วนเชียวนะคะ เขาก็วิ่งเล่นกันนะคะ ดีใจมาบอกคุณแม่ว่าเห็นเพื่อนเล่นแล้วสองคนนะคะ คุณแม่ก็เลยอ่ะก่อนจะกลับก็เลยเดี๋ยวให้น้องอาชิวิ่งเล่นกับน้องลูกพีชสักหน่อยละกันนะคะ คราวหน้าเขาจะได้มาเดินแบบแบบสนิทใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลในการเดินด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมเด็กๆเขาเล่นอะไรกันก่อนจะกลับบ้านกันค่ะ
เพื่อนฮาชิสองคนเมื่อวานเนี้ย
นะตอนนี้เหลืออีกแค่สิบสามสิทธิ์สุดท้ายจำกัดจำนวนนะหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคนแต่ว่าไม่เป็นไรหนึ่งโต๊ะเรามาหลายคนให้คนอื่นไปแทนได้
มันไม่อร่อยเนี่ยลูกไม่กินเนี่ยมันเอากาแฟใส่ปากมันบุ้ยเลยอ่ะ ห้าสิบเก้าบาทนะ
<laughs> เอาไปได้เลยไปได้เลยตอนนี้เหลือสิบสามสิทธิ์นะคะซื้อครบสองร้อยบาทค่ะเอาอาหารไปโชว์ที่บูธประชาสัมพันธ์ของเราได้เลยรับไปเลยคูปองเงินสดเอาไปทานอาหารภายในงาน
อร่อยเลย มันอ้อนจะกินลำไยนะ
Food Fin in Love สองพันยี่สิบห้า ของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับงาน Food Fin in Love สองพันยี่สิบห้า ของเราเนี่ยก็เป็นเทศกาลอาหารการกินค่ะถิ่นสองแควที่เราจัดกันตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์จนไปถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
ไอ้โทรศัพท์แม่มันไม่มีเน็ตมันก็ขาย
บอกเพื่อนก่อนกลับบ้านแล้ว
ผักด้วยผักมีความหวาน ของข้าวโพดนั่นเองนะคะพร้อมกับเมนู
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนยัง บ๊ายบายเพื่อนเร็ว
นมข้นโพดนะคะที่เป็นนมผสมข้าวโพดพร้อมทั้งนะคะยังมีท็อปปิ้งให้เลือกด้วยนะทั้งคอนเฟกทั้งไมโลหรือว่าจะเป็นชีสเต็มคำเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้เลยวันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะ
ชี้บ๊ายบายเพื่อนครับ
สงสัยจะเหนื่อยนะคะ ก่อนกลับบ้านเห็นไก่ย่างพอดีนะคะ เลยจูงมือคุณยายให้แวะไปซื้อให้ทานก่อนจะกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องล่ำลากันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ